คุณเคยพลาดจุดเข้าที่ดีไปเพราะมัวลังเลไหมครับ หรือบางครั้งเข้าถูกจังหวะแต่พอร์ตกลับลบเพราะถือไม่เป็น วันนี้ผมจะพาไปรู้จักระบบที่เรียบง่ายที่สุดที่คุณสามารถใช้ได้ แม้จะมีเวลาเทรดแค่วันละ สอง ชั่วโมง ด้วยตัวของ MACD แล้วก็ Exponential Moving Average ระบบนี้ผมออกแบบให้มือใหม่เข้าใจง่าย แถมเอาไปใช้ได้ทันทีในตลาดจริง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการ setup chart ก่อน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะแจ้งกฎการเข้า buy เข้า sell และข้อควรระวังถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ระบบนี้ในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับระบบเทรดวันนี้ผมจะใช้ตัวอย่างเป็นทองคำ Time Frame ห้า นาที ส่วนโปรแกรมเทรดก็คือโปรแกรม TradingView อันดับแรกสุดให้คุณกดไปที่ indicator ใน TradingView นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย พิมพ์คำว่า อี เอ็ม เอ เราจะได้ตัวของ Moving Average Exponential สามารถที่จะคลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลย ให้คุณดับเบิลคลิกที่ตัวของ Moving Average Exponential แล้วเปลี่ยนความยาวตรงนี้เป็น แปด นะครับ ในส่วนของรูปแบบก็ใช้สีที่ตัดกับพื้นหลังของคุณ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้สีดำ แล้วกดตกลง ตัวของ Moving Average Exponential ตัวนี้เราจะใช้ดูแนวโน้มหลักที่เกิดขึ้น ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่า Moving Average Exponential แปด แสดงว่าตอนนี้มันเป็นขาลงนะครับ ถ้าราคาอยู่สูงกว่า Moving Average Exponential แปด แสดงว่าตอนนี้เป็นขาขึ้น ซึ่งตัวนี้เราจะใช้ค่าน้อยเพราะว่าเราจะเทรดระยะสั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ค่าแค่ แปด เท่านั้นเพื่อที่จะดูแนวโน้มระยะสั้น อันดับถัดไปที่เราจะใส่เข้ามาในกราฟคือตัวของ MACD นะครับ ให้คลิกไปที่ indicator อีกครั้งหนึ่งแล้วพิมพ์คำว่า MACD เราก็จะได้ตัวของ Moving Average Convergence Divergence ก็คลิกเข้ามาใส่กราฟได้เลยนะครับ ตัวของ Moving Average Convergence Divergence เนี่ย เราก็ดับเบิลคลิกที่กราฟนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยตัวของข้อมูลใช้ค่ามาตรฐานที่เขาให้มาเลยนะ นั่นก็คือความยาว สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็ เก้า ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าวันนี้เราจะใช้แค่ตัวของ Histogram อย่างเดียว ตัวอื่นเราจะไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราจะปิดไปนะครับ Histogram ก็คือตัวข้างบนสุดนี่นะ ที่ติ๊กถูกไว้นะครับ ส่วนตัวที่เหลือเราสามารถที่จะปิดได้หมดเลยนะครับ เส้นศูนย์ก็ปิดได้นะ แล้วกดตกลงไป ตัว MACD ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่หลักเป็นตัวหาจุดเข้าของเรานะครับ เป็น indicator ประเภท Oscillator ที่มีคนใช้งานเยอะ และมีความแม่นยำพอสมควร อันนี้ก็จะเป็น สอง ตัวหลักที่เราใช้กัน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใส่เอาไว้เพื่อที่จะให้มองเห็นช่วงเวลาได้ง่าย ก็กดไปที่ indicator นะครับ แล้วพิมพ์ Session สำหรับคนที่ใช้แผนฟรีอาจจะใช้ตัว Session ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน ใส่ indicator ได้มากที่สุดแค่ สอง ตัว ตัวของ Session นะครับ วันนี้เราจะเทรดเฉพาะช่วงเวลาที่ตลาดลอนดอนเปิดเท่านั้น ช่วง แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีของตลาดลอนดอน ไปจนถึงช่วง สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีของตลาดลอนดอนนะครับ ซึ่งเป็นเวลา สอง ชั่วโมงต่อวันแค่นั้นเองนะ เราก็จะเห็นในกราฟเป็นรูปแบบแบบนี้เกิดขึ้นมานั่นเอง โอเค อันนี้ก็คือการ set up chart ทั้งหมดนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าเทรดกันว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า buy กันก่อนเลยนะครับ เราจะมาเริ่มดูกราฟตอน สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที ตอนนี้นะ เวลาไทยมันจะเป็น สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาที แต่ถ้าลอนดอนมันจะเป็น แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งช่วงหน้าหนาวมี Daylight Saving อาจจะเลื่อนไปอีก หนึ่ง ชั่วโมงนะ เป็น สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที เมื่อถึงเวลาปุ๊บเนี่ย เราจะเข้ามาดูกราฟนะครับ และสังเกตดูว่าตอนนี้แท่งเทียนอยู่เหนือ หรือว่าอยู่ใต้เส้น exponential moving average แปด อย่างในกราฟตรงนี้เนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคามันอยู่เหนือ exponential moving average แปด นะครับ พอเราได้แบบนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือตัวของ MACD ด้านล่างนี่นะ มันต้องทำแท่งที่สูงขึ้นไป สี่ แท่งแบบนี้นะครับ ติดกันนะ ในช่วงเวลาที่ตลาดลอนดอนเปิดเท่านั้น ถ้านอกช่วงเวลาที่ตลาดลอนดอนเปิดเราจะไม่นับนะครับ ซึ่งในราคาปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น สี่ แท่งที่มีความชันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะ เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ โดยที่เราต้องรอให้แท่งเทียนแท่งที่สี่เนี่ยปิดก่อนนะครับ ถ้าแท่งเทียนแท่งที่สี่ปิดแล้วปรากฏว่าตัวของราคาปิดของแท่งเทียนมันสูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้า แบบนี้เราสามารถที่จะเข้าทางด้านของขา buy ได้ทันที ก็ long position นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่จุด swing low ที่เราเห็นก็คือด้านล่างนี่เอง ในส่วนของ take profit เราจะใช้ หนึ่งต่อสอง เท่า เราก็ตั้งไว้เลยนะครับที่ หนึ่งต่อสอง เท่า ซึ่งเราก็จะเทรดแค่ หนึ่ง ไม้ต่อวันเท่านั้น นั่นก็คือพอเราได้ตัวของแนวโน้มแรกเกิดขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไม่ดูกราฟแล้วนะครับ เราจะตั้งตัวของ ที พี และ เอส แอล แล้วก็ปล่อยมันไปเลย อย่างตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะทำกำไรได้ หนึ่งต่อสอง เท่า ถ้าเกิดว่าตัวสัญญาณเทรดไม่มีในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย เราก็จะไม่ได้เข้าเทรดวันนั้นนะ อันนี้ก็คือตัวอย่างขา buy ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างทางด้านของขา sell กันบ้าง อันนี้เราไปดูตัวอย่างทางด้านของขา sell กันบ้างนะครับ พอเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีของลอนดอนเนี่ย เราก็เข้ามาดูกราฟ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้สังเกตว่าตอนนี้ราคาอยู่เหนือหรือว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น exponential moving average แปด อย่างตรงเนี้ยราคามันอยู่ต่ำกว่าเส้น exponential moving average แปด นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปเช็คตัวของ MACD คุณจะเห็นได้ว่ามันมีการลดลง สี่ แท่งต่อเนื่อง เรานับแค่ สี่ แท่งนะ เราจะเอา สี่ แท่งเป็นหลักนะครับ ถ้าลดลง สาม ลดลง สอง เราจะยังไม่เข้าเทรดนะครับ เพราะตัวของ MACD เนี่ยมันก็จะมีการ lagging หน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ สี่ แท่งเป็นตัวยืนยัน จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่จะใช้แท่งน้อยกว่านี้นะ พอเราได้แบบนี้เรารอให้แท่งเทียนมันปิดก่อนนะครับ พอแท่งเทียนมันปิดและปรากฏว่าตัวราคาปิดของเขาเนี่ยต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้า เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันทีในขา Short Position นะครับ แล้วก็ตั้ง Stop Loss ไว้ที่จุด Swing High หรือว่าจุดสูงสุดที่เราเห็นนั่นเอง ในส่วนของ Take Profit ใช้ หนึ่งต่อ สอง เหมือนเดิม แล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันก็รอสักระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของราคาก็สามารถที่จะทำ หนึ่งต่อ สอง เท่า สอง เท่าได้เช่นเดียวกัน ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลองเอาไปฝึกใช้ดู ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อควรระวังถ้าเกิดว่าใครจะใช้ระบบนี้ในการเทรดกัน สำหรับข้อควรระวังแรกถ้าเกิดว่าใครจะใช้ระบบนี้ในการเทรด ผมขอยกตัวอย่างเทรดจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าราคามันอยู่ต่ำกว่าตัวของ Exponential Moving Average แปด นะ เป็นแท่งสีแดงสามแท่ง แล้วตัวของ MACD เองก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมากกว่า สี่ แท่งที่เราเห็นในกราฟ แต่ปรากฏว่าตัวของราคาเนี่ยดันดีดกลับขึ้นไปข้างบน ถ้าคุณสังเกตตัวแท่งเทียนแท่งที่ สี่ ตรงนี้นะครับ MACD แท่งที่ สี่ จะเห็นได้ว่าราคาปิดของแท่งเทียนมันไม่ได้ต่ำกว่าแท่งเทียนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นราคาปิดของแท่งเทียนมันไม่ได้ต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้า ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเทรดไปตรงเนี้ย โอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จก็มีค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ด้วย ไม่ใช่ดูแค่ตัวของ Exponential Moving Average กับตัวของ MACD สอง ตัวนะครับ ต้องดูตัวจุดปิดของแท่งเทียนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อควรระวังแรกที่ควรระมัดระวังเอาไว้ ในส่วนข้อควรระวังที่ สอง อย่าคาดหวังว่าการเข้าเทรดแต่ละวันของคุณเนี่ย คุณจะได้ ที พี ทุกวันนะ มันก็จะมีวันที่ไม่ได้เทรด แล้วก็วันที่ขาดทุนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณยึดมั่นตามกฎไว้ แล้วก็ใช้ risk to reward ที่ หนึ่งต่อสอง ในระยะยาวก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ และใครถ้าและถ้าเกิดว่าใครจะเอาระบบนี้ไปใช้ ผมแนะนำว่าให้ลอง back test ดูก่อนนะครับ แล้วก็ลองเปิดบัญชี demo ในการเทรดดูก่อนว่าระบบนี้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณหรือเปล่า ระบบนี้ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก แต่ก็ต้องมี วินัยพอสมควร เพราะว่ากฎมันค่อนข้างที่จะตายตัว ถ้าคุณเทรดออกนอกกฎตรงนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะขาดทุนก็มีสำหรับระบบเทรดอันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะลองนำไปใช้งานกันได้ ใช้แค่ indicator พื้นฐานไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน มือใหม่ก็สามารถที่จะใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ